กิจกรรมพัฒนาทักษะการอ่าน การคิดวิเคราะห์ และการเขียน เป็นการผสมผสาน การพัฒนาทั้งทางศาสตร์และทางศิลป์ เพื่อมุ่งเน้นให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้และพัฒนาทักษะทางด้านวิชาการ ซึ่งเป็นทักษะพื้นฐานในการดำรงชีวิต และนี่คือ Best Practice การปฏิบัติที่เป็นเลิศ การส่งเสริมการอ่าน เสริมสร้างจินตนาการ ผ่านหนังสือนอกเวลาในพระราชนิพนธ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สวัสดีครับ ผมนายธนารักษ์ทองสองพลอย ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านยางหล่อโนนสวนกล้วย ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา ศรีบุญเรืองสาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง กิจกรรมที่ส่งเสริมการอ่าน เพื่อพัฒนาทักษะการอ่าน การคิดวิเคราะห์ และการเขียน ตามแนวทางหนังสือกิจกรรมการอ่านนอกเวลา ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีจุดประสงค์เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่านของนักเรียน มีการใฝ่รู้ใฝ่เรียน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เพื่อพัฒนาทักษะการอ่าน การคิดวิเคราะห์ และการเขียนผ่านหนังสือนอกเวลาในพระราชนิพนธ์ และที่สำคัญเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้หนังสือนอกเวลา และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญ คือการพัฒนาทักษะทางสมอง ทางซีกซ้ายและซีกขวาอย่างสมดุล เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ และสามารถต่อยอดเป็นชิ้นงานได้ จากการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ก็จะเห็นได้ว่านักเรียนเนี่ยมีปัญหาทักษะทางด้านการอ่าน การคิดวิเคราะห์ และก็การเขียนเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่านักเรียนหันไปเล่นเกม โทรศัพท์มากยิ่งขึ้น ทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดสมาธิสั้น เราของเรานะครับ จึงได้เล็งเห็นความสำคัญของณจุดนี้นะครับ จึงได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาและส่งเสริมทางด้านทักษะการอ่าน การคิดวิเคราะห์ และการเขียนตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมานะครับ และเป็นผลอย่างดีนะครับ เราจึงมีการต่อยอดกิจกรรมมาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และพัฒนาทักษะการอ่าน การคิดวิเคราะห์ และก็การเขียนของนักเรียนนะครับ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จากกิจกรรมการเรียนรู้หนังสือนอกเวลาในพระราชนิพนธ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สำหรับการดำเนินการนะครับ เรามีขั้นตอนในการดำเนินการจัดกิจกรรม โดยเราใช้รูปแบบ พี ดี ซี เอ และหลักการจัดกิจกรรมแบบ Active Learning P ก็คือการวางแผน D ก็คือการลงมือปฏิบัติกิจกรรม C ก็คือการตรวจสอบ และปรับปรุงและพัฒนา และ A สุดท้ายครับคือการประเมินผลและดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
อ่านตรงนี้แล้วก็นำข้อความตรงนี้ รัชกาล เนี่ยเป็นหนังสือเกี่ยวกับอะไร
จากการจัดกิจกรรมนะครับ การส่งเสริมการอ่าน เสริมสร้างจินตนาการ ผ่านหนังสือนอกเวลาในพระราชนิพนธ์นะครับทำให้นักเรียนของเราเนี้ยมีความสามารถทางด้านการอ่าน การเขียนที่ดีขึ้น นักเรียนที่อ่านหนังสือไม่ออก นักเรียนที่อ่านหนังสือไม่ได้ มีจำนวนที่ลดลง ซึ่งเราอ้างอิงจากผลการประเมินการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การทดสอบระดับนานาชาติ ผลการสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต ก็สูงกว่าระดับประเทศ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยครับ สร้างผลงานต่างๆ ต่อยอดการแข่งขัน และได้รับรางวัลอีกมากมาย จากการจัดกิจกรรมนะครับ เราได้รับโอกาสอันดีนะครับ ได้เผยแพร่การจัดกิจกรรม หนังสือนิทานคุณธรรมหน้าเดียว จากทางบริษัท The Value System จำกัด ลงบทสัมภาษณ์วารสาร ในคอลัมน์กิจกรรมเพื่อสังคม และได้เผยแพร่ผลงานการแข่งขันทักษะวิชาการต่างๆ ผ่านแฟนเพจ Facebook ของโรงเรียนบ้านยางหล่อโนนสวนกล้วย และกลุ่มไลน์การศึกษาต่างๆ จากการจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะการอ่าน การคิดวิเคราะห์ และการเขียน ทำให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะพื้นฐานที่สำคัญของชีวิต ผ่านการจัดกิจกรรม ห้า ขั้นบันได ต่อยอดสู่การปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ส่งเสริมการอ่าน เสริมสร้างจินตนาการ ผ่านหนังสือนอกเวลาในพระราชนิพนธ์ เก่ง ดี และมีความสุข เราเชื่อมั่นว่านักเรียนของเราจะเติบโตเป็นเยาวชนที่ดี และมีคุณภาพอย่างแท้จริง